ให้อีบีไปอีบีไปเยี่ยมไปเฮ็ดเสร็จเด้อใครเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ <laughs> เจ้าเปา
หนึ่งลาย
นี่นะคะโฉมหน้าแดนเซอร์ ไทยซื่อๆ
เห็นบ่
เออ
ส่วนแบ่งในคลิปนี่พร้อมเด้
อะ
บอส ส่วนแบ่งในคลิปนี่พร้อม
ส่วนแบกคลิปนี่อีกเดีย
ได้สามพันกูเลยก็ละห้าพัน
เออ ฤาษีเถ่าไปใส่ นี่นะคะแดนเซอร์ สวยมากฤาษีเถ่าเดีย อ้าวแม่ยำบัดดีแม่ นี่นะครับพี่น้อง
นะ เป็นหลุมมาลำปีแรก
<laughs>
เป็นหลุมมาลำปีแรกเลย
ฤาษีเถ่าเด้ ฤาษีเถ่าลงมาไป นะครับพี่น้อง นี่ก็เตยล้าแล้วแล้วไป เตยลาเสร็จแล้วนะคะเมื่อนี้ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจจาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงแล้วก็ ต่อต่อของเบงดอยนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงฝากมาให้นะครับ หมอรับปีแรกหมอรับปีแรก
ไอ้เจ้าพี่ค่ะ
มาหมอรับปีแรก
มาค่ะพี่น้องค่ะ
ไปใส่ฤาษีเถ่าไปใส่เนี่ย เป็นไสน้อพี่น้องฤาษีเถ่า เบิ่งอีหลาลงหานไปพี่น้อง
น้องเมาน้องเมาเหรอที่เนี่ยเขาเป็นพนักงานผม
เปิดผุนพี่น้อง
เขาเป็นพนักงานผม แล้วทีเนี้ยเมาแล้วตอนนี้อยู่บนรถผมไม่ได้สติ เป็นพนักงาน
ปานฤาษีบ่ลงเลยตี
แล้วผมก็ไปเรียน
ครับพี่น้องนี่ปาดลงหานก็บ่ได้ ก็ต้องก็ต้องขอบพระคุณแทนหมู่แทนพวกด้วยนะครับทีมแดนเซอร์น้องอุ๋งอิงนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจนะครับ เออ ได้แล้วพี่น้อง
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมาเศร้าเหลือเกิน วิ่งมาเศร้า
เอาอีหยังอ่ะ
ไปมาเศร้า
โอ้ยขออนุญาตถอดหัวก่อนพี่น้องเลย เจืองฤาษีเฒ่าลงห่านกับบ่ได้ ผู้ใดโอ้ยมันตามบ่ยาก ไอโฟน นั่น ไอโฟน มันตามได้ โทรศัพท์ ไอโฟน เสียมันตามได้อยู่ดอก ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับพี่น้องแป๊บหนึ่งนี่นะครับมาต่อนะครับพี่น้องค่ะ ต่อคลิปก่อน เออเอามันเออ นี่ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณความรักความเมตตาพวกเรานะคะที่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งมอบให้นะคะ แล้วสีเทา
จ้า
บอกหวานๆก็นะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องครับที่มอบ
เออ
เมตตาอ่าให้กับสำหรับทีมแดนอุ๋งอิ๋งนะครับผม
แมน
แต่ว่าตัวนี้
ที่เห็นที่เมตตาเด็กน้อยมีน
นะครับ
<laughs>
แต่ว่าอันอันที่พี่น้องเห็นอันตัวนี้คือเรายังทำไม่หมดนะครับ
เออ
เรายังทำไม่หมดยังเหลืออีกอยู่นะครับแต่ว่าเราจะเอาใส่ในวันพรุ่งนี้
เขาขึ้นมาหมื่นแตกหมื่นหยัง
หมื่นแตกหมื่นหมื่นยังว่าแตกหมื่นนี่เกือบแตกจังวะ
หมื่นหมื่นบัทัดแตกนะครับพี่น้องค่ะเป็นแค่ข่าวลือแต่ก็เกือบ
หมื่น
<laughs> ขี้เดียดนะฮะหวานปื๊ดแฟดก็บ่ได้เปิดวันนี้พี่น้องค่ะถ่ายรูปไป
ยังเลย
พี่น้องเลยสิงงตัดกลับไปกลับมาเอามาแล้วสีไทยให้พี่มาถ่าย
ที่ว่าไทย
ไปถ่ายใส่โอ้เอาด่านนี้ได้ตีมนามีแพนด้านี่เตะเอามัน
ขอบพระคุณนะครับผมอ่ามาลัยจากแดนอุ๋งอิ๋งแดนนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหวาน
ครับ
เฮ้ยมีห้าคนมีใครบ้างเหลือไอ้ไอ้ไอ้ปามี่ต้องบอกมันโอนด้วย
เออไอไอปาล์มมี่กับปาล์มปาล์มสองปาล์มนั่นแหละ
ปามี่กับ เออบอลมันโอนมาด้วย
โอเคนะครับพี่น้อง
ไอเหลือเหลือสองคนนี่นี่นี่นะครับพี่น้อง
อ๋อนี่แต่แต่หมู่บ้านเป็นตีของพ่อทอบนี่
เนี่ยไอ้จะหมู่บ้านตัวยังไม่ถ่ายรูป
โอ้
ผมได้มาถ่ายตุ่มใส่กันเลย
ในรูปเมื่อวานก็มีอยู่เด้ ไป
มื่อนี้นะครับครับพ่อถามพุ่มผมยังแห้งเลย
เจอตกใจได้ยินข่าวว่าหมื่นแตก
อันเบื้องเกือบแตก
ก็ หมื่นเกือบแตกนะคะ
แต่ว่าเรามารอลุ้นพรุ่งนี้นะเพราะว่าแม่ อ่าแม่คนที่ให้ตอนนี้บอกว่ารอรอรอลุ้นเอา
อ้าหลบก่อน
เราจะมารอลุ้นเอานะครับผม
ต้องรอรุ่นนี้นะคะพี่น้องค่ะขอบพระคุณสำหรับเซอร์ไพรส์สำหรับทุกมือนะคะที่มอบให้กับทีมแดนพวกเขานะคะพี่น้อง
เอาเอาเก็บลงเก็บร่างครับพี่น้อง
แมน ไอ้ไก่ไปอาบน้ำอยู่ใส่มา มันมีกอก เออเดี๋ยว
เตรียมบ่คู่ ร่างเตรียมบ่
ใส่ใส่เอามาฉันจะกิน เออ เอาให้ฮาร์ดบีดกินกับเบิร์ดแล้ว เอลเซ่ เอาเอา เจกดจัดการเหรอ
มานี่ มานี่ครับพบพอกัน พบเจอกันอยู่ที่
ตลาด
บางพลี
ตลาดโชคอำนวย
นะครับผมตาโชคอำนวยแพร่กษาใหม่นะครับผม จังหวัด
เขาเคยไปเล่นบอลเขาจังคุณคุณ
สมุทรปราการ เคยไปเล่นนะครับพี่ไก่ เป็นเบอร์ที่อ่า อ่าน้องไอพี่พี่วงสองคุณแม่น้ำมาเล่นน้ำ
ปีเที่ยว
จำได้ไหมกายสกายสกายคือกล้อง
โอ้ยจำบ่ได้ดอกรายงาน
ในรถขามคล้อง
แพร่กษาใหม่บ่
เดิม
คุณคุณอยู่
เรื่องฟ้าใหม่ อ้าว
เห็นได้บ่นี่
นี่นำ
<laughs> มีแต่สิไปแปรงฟันอาบน้ำเดี๋ยวร้อนหนึ่ง แม่เขาบ่มีศาสตร์บ่
เบิ่งเฟซใต้แผลก่อน
ใส่มาเบิ่งกันนะ
สมพอจะบ่ให้เฟซประเทศขึ้นสถานะ
อืม
เออขอไอจีคุณว่าจำไอจีไม่ได้นั่นก็กับว่า
เดี๋ยว อ๋อ พบกับอุ๊ย นิติพัฒน์
ไม่ใช่ตัวนี้
แรงมาก อ๋อล่ะปะ นี่อับก๊อกเนี่ย ยักษ์
ของน้ำเพิ่นก็เตรียมถังไว้ให้คือบ่ไปอาบบ่เข้าใจเจ้า
ของนำอยู่ใส่
เอา แม่นถังบักหลายนึงแหม
บ่ โอเค
ใส่แผลแนวไหนคะ เราไปอยู่ เหมือนน้ำใส่แผล นี่แบบ ใส่ตัวหนึ่ง
อืม
สอง
ใช่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องค่ะแต่สิว่าอย่างนั้น ขอบคุณพี่น้องไปเบื่อแล้ว มาหลายรอบแล้ว
เมืองโทรมา
<laughs>
เอามาเยอะ
ไปเถอะแม่
ไงไม่แสบบอ แค่หันก็ ใช่หายไม่บอ
อืม
เอาไปเอาสูตรทั้งหมดติดต่อ
ชุดอย่างฉันเอามาเร็วเบิดละแม่ ไปอาบฟังห้องน้ำเด้อ อาบน้ำที่ไหนตอนเย็น ไม่ได้อาบ
อาบตาย ตรง จี พี เอส มาก
บอพูนอย่ามาทำพูน ไปครับพี่น้อง
เหนื่อยจัง
สู้ๆค่ะ นี่เด้ไปแล้วโอ้ยมาหอบผาหอบพอดหนีไว้แท้
ว่าจังไหนจ้า
ยังนี่ถุงอุปกรณ์อย่างคือหลายแท้
ก่อนการเฮ็ดไร
โอ้ย นี่นะครับพี่น้องค่ะเบื้องหลัง
นี่ดิ
ผู้เห็นอุปกรณ์แม่นยังบ่เนี่ย
สองร้อยจะได้ตอนไหน
สองร้อยอะไร
เอาก็บอกว่าตอนลงมาบอกว่าใครออกช่องจะให้สองร้อยอันนี้ก็ได้สองร้อยนี่ไง
ผู้ใดมาจากเพีย
นี่
ออกช่องไหนอ่ะ
ตอนลงมานี่ช่องนี้นี่
อ้าวตายแล้ว
ตายแล้ว
อุ้ยมันเยอะ
ไปสินบนเขาไป
ล้อเล่น
ดิ
อย่าง
ฉันอุตส่าห์ว่าเสียมาไว้ตะขาดแต่งหน้า
ไปสินบนเขาแต่ย่ำไหนอีก
บ่ได้ซีนบนอย่างเลยอุ้ยคนเห็นอุปกรณ์บ่ว่าท่านได้เห็นแม่นบ่อันเก่า
เอา โป๊ะนั่นนี่
เก่า
อันเก่า
โป๊ะโป๊ะนั่นนี่
แต่
มันจะมีตรุษจีนอีกอยู่
ไอ้พูดอย่างนี้
นั่น
ต่อไปจะเป็นห้องเต้แล้วตอนนี้เป็นหมวย
บัดนี้คอย คอยสิเอาวันสิงโตมาเฉิดทั้งหัวแล้วเด้บัดนี้ขนาดตุ๊จีนนี่
ไอ้สำเพ็ง
ของอยู่ไก่กับเพ่ง
ไปเก็บของก่อนนะ
สิยืมร้องเพลงก็ยืม
เออไปซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดไปยืมไปเต้นเมลอนตี
<laughs> เป็นอมวยแหม
ฮะ
มันน่าร้องมากเลยนะ
เป็นอมวยแหม
คือบอกเอาวิกม่วงไปใส่บอก
<laughs> เออ
พี่มายุ่งแน่
เหมาตื้อล่ะ
ชุดสีอย่างชุดสีขาวเด้อชุดต่อใส่ชุดสีขาวเด้
นะฮะ มันไม่แบนนี่ผมจะใส่แบนขึ้นไปนั่นนะ
เออวิกม่วง
โอเค
กับชุดขาวเด้เออบอก
เดี๋ยว
อุปกรณ์เขามันเลิศอยู่แล้วแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าไปยุ่งของอีโกด
มัน
วิกไม่ไม่ใส่มือเดียวข้าวแล้ว
มันฉิว มันฉิว
ข้าวแห้ง
มาเท่าไรดอกไม่ไงเบิกก็ไม่ใส่นั่น
ใส่วิกว่ามันเอาวิกไปตกโถส้วมมาก
มุน <laughs>
ข้าวอีดี
เนี่ยอันนี้บอกว่าอันนี้
เนี่ย
กิ่งแดนคือเยอะมากนะ
เออ
เออ
วันนี้ก็คือ
มาเอามาเอาวะ หนักแอบหนักอยู่เล็ก
ลงทุนอยู่แต่ว่าก็ได้แรงสนับสนุนด
ๆแมน
ี
ว้าย
อะไรนะอะไรนะ
แรงมาก
อุ้ยเศร้าเนี่ยปีนากันไปเฮ็ดขั้วเราสองคนฝาแฝดนะเขาบ่ให้ล่ำดอกมันผู้บักใหญ่ว่าเขาเป็นเนอ
เออ <laughs>
ไปยืนอยู่ข้างกันว่าตุลำโพง
สวย แต่ชื่นชอบปะเนี่ย ชื่นชอบตีมอมวย
กันเงี้ยแก โอ้ยดอกอีโผว่ามันหนารถสิบล้อรถ
ว้าย มีคน ปะ
คือยังเดี๋ยว
<laughs>
อยู่ร่วมกันไปร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมนะคะ
อื่น
มีอย่างให้รุ่นอีก
มืออีกมือนึงได้เนาะอื่น
เย็นนี้วันสุดท้ายส่งท้ายก่อนกลับอีสานอีก
ส่งท้ายแบบเป๊ะปังอลังตีมาก
เอาอย่างอีกบ่นี่
บอกเลย
มือเอาสิงโตมาเฉิดค่ะพี่น้องค่ะ
มือนี่ยวนบางตี้คือเก่าเนาะ
แพ็กสามใหม่
เป็นยังนอกมืออื่นแพกษาแพกษานี่มันเกี่ยวกับหยังวะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่ามือนี้เขาเป็นอาหมวยพ่อตารางอาม่า
เขาบอกว่า ไปเราวันนี้พี่น้อง ไปอาบน้ำก่อนนะครับ
หน้า
พี่น้องคะคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ